แม้เจ้าจะเกิดมาเป็นหมา แต่จิตใจเจ้าก็สูงส่ง เพราะเจ้ามีความซื่อสัตย์ มีความกตัญญูกตเวที ในพุทธศาสนาสุภาษิต ได้กล่าวไว้ว่า นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี เจ้าเกิดมาเป็นหมา แต่จิตใจเจ้าดีกว่า คนบางคน ที่เกิดมาเป็นคน แต่ไม่มีความกตัญญูกตเวทีไม่มีความซื่อสัตย์ จิตใจไม่ได้สูงส่ง จิตใจก็ยังต่ำกว่าเจ้า เจ้าเกิดมาเป็นหมา แต่จิตใจเหนือกว่าคนบางคน เพราะ เจ้ามีความกตัญญู แต่คนที่ไม่มีความกตัญญูไม่มีความซื่อสัตย์ นะจิตใจต่ำกว่าเจ้า เจ้าประเสริฐกว่า เจ้าดีกว่า ขออนุโมทนา สาธุสาธุสาธุ